ไปโอปอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ดูเสียงดิ
เหลือสองคนเหรอ
ซันนี่ด้วยไง
เออสาม
สามสี่ใบด้วย
นับแล้ว
เอารับแล้วเหรอสามสองสามสี่
หนึ่งสองฮะใครอีกอะ
ไบเค
ไบเคซันนี่โอปอ
ซันนี่ หมดแล้วฮะ
ต้องติวกันคนละด้านนะ <laughs> สองคนนี้ต้องสลับสวิชติวกันคนละด้าน
รักเธอได้เลย
โซ่ชอบมายิ้มตอนท่อนสุดท้ายอ่ะมันกำลังจะซึ้งแล้ว
อ้าว ซึ้งไหม แต่เสียงยังน่าจะดีกว่านี้ ฉันไม่มีวันตอนท้ายไงก็แบบฉันไม่มีวันจะหยุดรักเธอได้เลย
ไม่ก็ ฉันไม่มีวันจะหยุด รักเธอได้เลย มันต้องแบบ ใน เอ็ม วี มันเศร้ามากเลยนะ โซ่ต้องคิดว่าสมมติ
นี่จะคุณแสดงเหรอพี่นิชคุณ
เราแบบ เหมือนร้องให้เขาตรงเนี้ย วิญญาณเขาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยรู้ป่ะเมื่อกี้
ก็ใช่ไง มันต้องจินตนาการว่าแบบ คนรักของเราใช่ไหม เราร้องเพลงให้เขาก็คือเขาสมมติเขาเอาตามเพลงมันก็บิวได้แล้วอะโซ่ เพลงมันเศร้ามากเลยจะบอกให้ แค่ฟังเขายังจะร้องไห้แบบ มันเศร้าจริงๆ
เอาจริงตอนแรกกับแฟน
เห็นไหมนึกไปดิ
ฮะ
นึกไปเลย
ไม่เศร้าเลยตอนเนี้ย พอมันนึกย้อนหลังเขาทิ้งเราก็ไม่มีคนใหม่ช่างแม่ง
เอาก็นึกเหตุการณ์ล่าสุดไง
มีแฟนคลับอีกตั้งเยอะที่เป็นห่วงเรา
นึกเหตุการณ์ล่าสุดอะมันจะช่วยได้
เหตุการณ์ล่าสุดไม่มีอะดิ
มี
มีตรงไหนวะ เน้นจะมาไร้สาระ
ไม่ได้ไร้สาระเขากำลังช่วยให้จินตนาการ
ไม่ มันไม่มีอ่ะ
มี
มันไม่เศร้า
แล้วเมื่อวานร้องไห้ทำไม
เรื่องอารมณ์เนี่ย จริงๆเลยแบบไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
จริง เพียก็บอกว่าทำไมร้องไม่ได้ไม่เป็นไรก็ดีนะ แบบ อารมณ์มันไม่มาแล้วมันอึดอัดมากอะแบบ ไม่ไหวแล้วอะแบบทำไมไม่ได้สักทีวะแบบ
เอาเหรอ
ทำไมหนูก็ร้องไห้เรื่องอะไร
ว้าว
โหไร้สาระแล้วเนท
เอาไม่รู้เห็นคุยกันไง
เปล่าไม่มีอะไร
ก็จินตนาการไปว่า สมมติ ต้องจินตนาการว่าเขา ไปจากเราแล้วอะ แล้วแบบเราก็นึกถึงเขาใช่ไหมร้องเพลงให้เขาฟัง ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินไหมอะแต่แบบ ก็จะบอกไปอะ เราก็จะแบบพยายามปลอบตัวเองว่าแบบ เดี๋ยวฉันก็ชินเองอะแต่แบบมันก็เจ็บอยู่
ไอ้ยา ทำไมมันยากจัง
มันไม่ยากโซ่ชื่อเพลงมันตรงตัว ดู
จะเจ็บและชินไปเอง
และมันจะไหนเนื้อเพลง
ไม่มี
และมันจะไม่มีใคร ทำฉันให้ดีอย่างเดิม
เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะทำเวลาทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากว่าความจริงมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่ เธอ
สงสาร
โอเค
ขออภัยเรื่องเสียงค่ะ
เออไม่มีเสียงสงสาร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พอต้องหยุดพูดสัก สักพักเลยอะ
เออ
ห้ามใช้เสียงอะ
ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องสื่อสารเลยลูกเก็บเสียงไว้
เออ
ค่ะ
นะคะ อ่ะคุณบิวป่ะ
ก็ร้องเพราะนะแต่เราไม่เห็นเรื่องราวใน ในหัวหรือว่าไม่เห็นเรื่องราวที่ ที่มันมาพร้อมกับสิ่งที่โอปอร้องออกมา อืม มาไม่ไม่มาเลยอะอะไรนะ
อ่าน
อ่านอ่านไม่ออกฟังไม่ออก
ฮะ
อ่านไม่ออก
คือแบบไม่มาเลยอะแล้วก็แต่ รู้สึกว่าโอปอน่าจะพะวงเรื่องร้องมากๆมากๆอะจะมีไอ้ท่าแบบ จับท้องเพื่อตอนส่งพลังอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากเลยอะ
ค่ะ
แล้วมันที่สำคัญหนูจับท้องแล้วหนูทำท่านี้ด้วย ถามว่าเหมือนอะไร ปวดขี้ค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันแบบเยอะมากแล้ว
ไอเด็กพวกนี้จะมีท่าแบบโอ๊ยโอ๊ย
จับท้องเนสก็จับท้อง
เออ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือไม่รู้ นั่นแหละไม่เห็นเนื้อเรื่อง
โอเค
น่ะไม่เห็นเนื้อเรื่องในไม่เห็นภาพที่เป็นเนื้อเรื่องกับเพลงเนี้ย
ครูรู้ว่าหนูฟิลนะคะ แต่ว่าอย่างที่ครูบิวบอกค่ะวิธีแก้ก็คือว่า อย่างหลายๆตอนหลายๆครั้งค่ะกี่ร้อยวันที่ผ่านเหมือนเรื่องก็เหมือนเรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะ เนี่ยหนูยืนอยู่ตรงเนี้ยหนูมองไปเลยลูกหนู หนูมองไปเลยทุกครั้งที่หนูยืนอย่างเงี้ย หนูมองไปเนี่ยกี่เรื่องราวที่ผ่านหนูเห็นทุกอย่างเลย เห็นอะไรกันเห็นวันที่เราจับมือกันวันแรกเห็นวันที่เราไม่สบายแล้วเขามาดูแลเรา เห็นวันที่เราทำบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาแล้วเขายิ้มสุดๆเลย เห็นวันที่เรามีกันและกันเห็นวันที่เรารักกันดูแลกัน ทุกอย่างมันเหมือนเมื่อวานเลย นึกออกไหมคะดังนั้นเวลาที่เรามีโฟกัสไปจุดเดียวเนี่ยลูกมันอาจจะทำให้เราดูเอ่อ เขาเรียกอะไรเวลาจุดเดียวเวลาส่งออกไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่จุดเดียวอย่างเดียวเราสามารถได้ในทุก direction แต่เขาอยู่ในทุกๆที่ในอากาศ อืมทุกคำที่หนูพูดไปเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยหากความจริง หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหนวันนี้ต้องเจออะไรฉันรักได้เพียงแค่เธอหนูต้องรู้ว่าความจริงที่หนูกำลังพูดเนี้ยมันคืออะไรกำลังเกิดอะไรขึ้น นะคะมันเลวร้ายแค่ไหนวันนี้ต้องเจออะไรฉันรักได้เพียงแค่เธอมันคืออะไร คนอื่นไม่รู้ไม่เป็นไรคนที่เล่นต้องรู้ คนที่กำลังพูดเนี่ยตอนนี้ต้องรู้มีเพียงตึ๊ดตึ๊ด เผื่อเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวแล้วเราเห็นเราคบกันมากี่ปีคุณต้องรู้ละเอียดเลยอะ วันแรกที่เรารักกันสุดๆเลยอะแล้วมันผ่านมาแบบสมมุติเจ็ดปีอะเวลามันนานเนาะมันอาจจะเจือจางความรู้สึกทั้งหมดที่มีฉันก็เลยมาพูดเพลงนี้ ให้เธอฟังนะคะ อ่านี่แหละแล้วก็ ทีนี้พวกคนที่ติด pattern
อืม
โชว์ทั้งหลายอะค่ะที่ที่จะเป็นแบบแหวกฟ้าคว้าดาวทั้งหลายอะค่ะ ของเราจะเป็นกำปั้น นะคะ ลอง ลองใช้ภาษากายเล็กๆดูคือภาษากายแบบนี้มันเป็นภาษากายใหญ่ๆนะคะเป็นภาษากายแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเราลองทำเล็กๆเช่นแบบว่า เออ แบบเนี้ยแค่แบบแค่เนี้ยเล็กๆไม่คือจะไม่ใช่แบบไม่แทนที่จะแบบ
อืม
แทนที่จะแบบเธอก็อาจจะแบบเธอลองเป็นภาษากายที่มัน เราใช้อะ ลองฝึกอันนี้ไม่ได้แปลว่าให้ตัดอันภาษากายใหญ่ทิ้งแต่ว่าพอฝึกอันนี้เข้ามาด้วยเราจะรู้สึกว่ามันใช้อะไรก็ได้ นึกไหมคะเราจะใช้อย่างนี้ก็ได้มันจะคือมันไม่ใช่ภาษากายของ
เป็นท่อน
เอ่อเวทีรุ่นเก่า เวทีรุ่นเก่ามันก็จะเป็นภาษากายแบบอย่างนี้ใช่ไหมลูกเราใช้ภาษากายแบบธรรมดาง่ายๆวันนี้ในใจของฉันมันไม่ต้องแบบในใจ มันคือในใจของฉันฉันรู้สึกไงฉันคิดยังไงเธอว่ายังไงฉันรู้สึกยังไง ลองเป็นภาษากายง่ายๆดูนะคะ
อืม
ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ใคร
เพลงร็อกมันเป็นแบบ
เหลือใครอ่ะเคป่ะ
เคไหมเคปะ
เพลงร็อกมันแบบขายตัวตน
เฮ้ยอะป้าเงียบเสียไว้ได้กินน้ำอุ่นๆนะ
อุ้ยอย่าไปกลัวไม่กลัวมันจะพยายามโอ้โหบีดมันมาขนาดนั้นแหละอันนี้แบบกลัวกลัวมันไม่ล็อกมันจะไม่ล็อกเลยไงเพลงมันล็อก
เพลงมันร็อกจะตายแกอย่าพยายามมาก
เอออย่าพยายามพยายามดู